สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านนะครับผม ตื่นเช้ามาก็เสียงนกเสียงการร้องพี่น้อง พามาสวัสดีตอนเช้าๆใบบุญ เป็นไงบ้างเด็กซนของเรา เออดูตาตาหน้าตีจังเลย หน้าตาเนี่ยจิ้มมิ้มหน้าตีมากเลยเนี่ย หน้าตามันหน้าตีมากเลยเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย วันนี้ต้องโดนครูสอนทำอะไรบ้างวันเนี้ยฮะ วันนี้ครูจะสอนให้ทำอะไรหลายอย่างนะวันนี้ทำได้ไหมเนี่ยโอ้ดูตาสิดูตาเด็กไม่อยากไปโรงเรียน เนี่ยดูขาดูขาไม่อยากไปไม่อยากไป อีเด็กน้อยดูสิดูขาวขาวบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาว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  อันนี้ฝนตกครับยังพาออกไม่ได้วันนี้นะครับผม ฝนตกนะครับผม เลยยังแฉะอยู่นะครับก็เลยยังไม่พาออกมานะครับเดี๋ยวสายๆจะพาออกเดินนะครับ เนี่ยครับยังเปียกยังแฉะอยู่พาออกมาก็จะมาเล่นเล่นขี้โคลนนี่แหละ ถ้าเป็นใบบุญเนี่ยนะครับ ก็เลยยังไม่พาออกมาเดินนะครับเพราะว่า แฉะนะครับผมเปียกทั้งแฉะนะครับแล้วก็ อยู่ตรงนี้ครับแม่เมยของเราแล้วก็แม่หญิงกาลเกตก็อยู่นู่นครับ นู่นครับวันนี้แฉะก็เลยพาไปอยู่นู่นครับอยู่ไกลหน่อยนะครับ สำหรับแม่หญิงกาลเกตของเรานะครับผม เพราะว่ามัน ชื้นมันแฉะนะครับผมนะครับฝนมันตก นี่ก็ไปมาหนึ่งเที่ยวแล้วครับสับปะรดวันนี้ สำหรับเช้าวันนี้สำหรับสับปะรดนะครับผมนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปชมหลายๆเชือกวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับผม ไปดูว่าน้องอยู่กันแบบไหนยังไงครับ อันนี้นะ ดูเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม เออ เป็นเช้าควานของเราก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเนี่ยครับตื่นเช้ามาก็ ทำความสะอาดครับ นี่ครับรถประจำตำแหน่ง มีรถประจำตำแหน่งด้วยนะครับผม ตื่นเช้ามาก็ประมาณนี้ทุกวันนะครับ แม่ไปเอากล้วยมาป้อนใบบุญก่อนไป นี่ครับแม่ควานของเราก็อุ้มกล้วยมาแบบนี้ครับตื่นเช้ามา เอาเข่งใส่ไหม แม่ควานของเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตื่นเช้ามาก็อาหารช้างเป็นหลักนะครับผม ลูกสาวเลยนะครับเน้นเน้นลูกสาว ดูครับลูกสาวก็รู้ใจครับโอ้ลูกสาวก็แม่แม่หมวยกล้วยหนูใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแม่หมวยหนูอร่อยจังเลยแม่โอ้โหถูกใจหนูจังเลย แม่หมวย โอ้ยแม่หมวยรู้จักเอามาให้หนูแต่เช้าเลยหนูดีใจมากเลยหนูอร่อยมากเลยดูครับ ดูครับ เป็น อะไรที่มีความสุขครับสำหรับใบบุญถ้าตื่นเช้ามาได้กินแบบประมาณนี้ครับ เป็นเด็กที่ตื่นมาเนี่ย ต้องทานก่อนครับตอนเช้า เรายังไม่พาออกข้างนอกครับเพราะว่ามันฝนตกนะครับผมแฉะนะครับก็เลยยังไม่พาออกเดินนะครับ เนี่ยครับ ควานช้างเนาะชีวิตควานช้างก็ประมาณนี้พี่น้อง ตื่นเช้ามาก็อาหารเป็นหลักนะครับผมนะครับเป็นหลัก เน้นอาหารให้น้องได้ทานอิ่มก่อนนะครับ วันนี้ก็น่าจะตกอีกแหละเนาะ เอาเอามาแล้ว ร้อนแต่เช้าเลยนะพี่น้องร้อนมากนะครับผม เอาเมย ให้เมยด้วยบุญด้วย
เอามา เอามา
เอาไปบุญแย่งแม่บุญแย่งแม่ เด็กน้อยเนี่ย ดื้อเด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยขี้ดื้อ ดูครับ
บุญนะ เป็นเสือไปเลยไปเลย
เด็กน้อยจอมซนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
หัวแม่
วัวแม่แย่งนะครับผม
เอาเนี่ยเอาไว้เอาไว้ด้วย
ให้กินเป็นเครือประมาณนี้ครับตื่นเช้ามาทานเป็นเครือเครือไปเลยนะครับ
โอ้
ในบุญบอกหนูไม่ยอมต้องให้หนูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ มา เดี๋ยว ขึ้นมาเลย
นะครับ กินเลยโหดูตาดูแววตาแววตามีความสุขดูแววตาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแหม สวัสดีแววตามีความสุขเว้ ตาที่มีความสุขของใบบุญนะครับดูครับสวัสดีจ้าสวยจ้าสวย จ้าสวยไม่จ้าสวยไม่จ้าสวยแล้วเดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้วไม่อยากทำแล้วกินอย่างเดียว เด็กขี้ดื้อ อีดูทำตาเข้า หน้าตีมันเขี้ยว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  ดูขาหลังดูขาหลัง มีความสุขท่ายืนที่มีความสุข ดูท่าทานอาหารที่ แสนจะ เกินคำบรรยาย เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลายๆเชือกกันบ้างครับว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูอาการพี่หม่ำด้วยนะครับ ก็มีแผลที่หลังนะครับมีแผลที่หลังที่ยาว ประมาณ โอ้ยประมาณศอกหนึ่งได้มั้งความยาวความกว้างก็ประมาณ สิบเซนนะครับผม ซึ่งเป็นแผลผลจากการแพ้ยานะครับแพ้ยา แพ้ยาซึมนะครับผม ซึ่งเป็นการยิงยาซึมแล้วก็แพ้ยาซึมนะครับก็ประมาณนั้นนะพี่น้อง นี่พาไปชมหลายๆเชือกตอนเช้าผมเอาอาหารให้ทานแล้วนะครับแล้วก็ เป็นการ ให้ทานหญ้าก่อนนะครับแล้วก็สับปะรดตามหลังนะครับ ในช่วงเช้านะครับผม ซึ่งทุกเชือกได้ทานเหมือนกันหมดนะครับ อาหารตอนเช้านะครับ ตื่นเช้ามาก็มีอาหารการกินให้ประมาณนี้นะครับ พี่หม่ำของเรา แล้วก็หลายๆเชือกนะครับ มันก็สิริพรอยู่นู่นนะครับ สิริพรของเรานะครับผม เป็นทานอย่างมีความสุขครับอันนี้ก็เป็นพี่หม่ำหม่ำครับ หม่ำ ครับผม โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยครับตอนนี้ อันนี้เป็น บัวตองบัวตอง นะครับ แม่หญิงบัวตองของเราครับ อยู่ตรงนี้ครับอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดสายครับของกินของเราอยู่นู่นก็เป็นพ่อใหญ่ขุนช้างครับนู่นครับ ซึ่งอาหารการกินไม่ต้องห่วงครับ เนี่ยครับ สมบูรณ์ทุกเชือกครับช้างที่นี่นะครับผมอ้วนนะครับอ้วน อ้วนจนพี่หม่ำตกมันเลี้ยงดีเกินไปนะครับ <laughs> นี่ครับผม อาการเบื้องต้นก็มีแผลที่หลังซึ่งยาวยาวเหยียดเลยนะครับผม ต้องใช้ยา เป็นยาครีมนะครับท่านใดที่ มียาประมาณนี้ก็สามารถส่งให้ผมได้นะ นะครับนี่ครับเขาเรียกยาประมาณนี้นะพี่น้อง นะครับซึ่งใช้ไปจำนวนเยอะเลยนะครับผมขี้ผึ้งนะครับ นะครับ เป็นกระปุกประมาณนี้ครับ ที่จะไว้ทาข้างหลังให้พี่หม่ำนะครับผมเป็นขี้ผึ้งเป็นกระปุกนะครับ นะครับเป็นขี้ผึ้ง ข้างในเป็นเหมือนจาระบีครับผมนะครับ ครีมสีเหลืองๆนะครับข้างในนะครับ นะครับเจ็บหลังแพ้ยา เนี่ยครับพี่หม่ำของเรา งาหักข้างหนึ่ง อันนี้ครับเป็นขี้ผึ้งประมาณนี้ครับ ที่ใช้ทาข้างหลังให้นะครับ กระปุกวงกลมประมาณนี้ ท่านใดที่มียาแบบนี้ก็แจ้งหาผมได้นะครับผม เพื่อได้ทาหลังให้พี่หม่ำซึ่งมีแผลยาวนะครับผม สวัสดีครับนะครับพี่หม่ำของเราพี่หม่ำครับสวัสดีครับแล้วขอบคุณครับทุกท่านแล้ว ครับผมดังๆขอบคุณครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆร่ำร่ำรวยเงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านนะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สวัสดีจ้า Thank you very much.